สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตำแหน่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าเราฟังดูแล้วเนี่ยมันคงจะไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ถ้าเรามาบอกทุกคนนะอ่ะเอาแค่ชื่อตำแหน่งก่อนแล้วกัน คงไม่มีใครอยากเป็นมันหรอกนะครับผมอ่ะพูดกันก่อนว่าในอดีตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเหมือนกับปัจจุบันนะครับทำให้หลายๆอย่างเองเนี่ยแทนที่จะใช้เครื่องอะไรต่างๆเข้ามาช่วยให้ชีวิตสบายขึ้นนะคนสมัยก่อนเขาก็โอเคงั้นก็ใช้คนเนี่ยแหละเข้ามาช่วยให้มันสบายขึ้นแทนนะครับผมเพราะว่ามีทาสเยอะมีคนเยอะถูกไหมก็ใช้คนแทนไปเลยนะครับนั่นทำให้คนชั้นสูงในยุโรปในขุนนางต่างมากมายเนี่ยก็มีคนล้างก้นให้กับตัวเองด้วยนะจะได้ไม่ต้องล้างเองนะสบายสบายหรือว่าอย่างในจีนเองเนี่ยนะครับผมก็จะมีการดูสุขลักษณะอนามัยต่างๆให้กับองค์รัชทายาทหรือว่าพระจักรพรรดินะครับผมก็จะมีคนมาดมอึด้วยนะว่าอุ๊ยอึสุขภาพดีหรือเปล่าเนี่ยป่วยอะไรหรือเปล่าก็จะมีตำแหน่งเกี่ยวกับอึๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับทีนี้วันนี้เราจะมาพูดตำแหน่งคนล้างก้นนั่นเองนะครับผมหรือว่าบ่าวอุจจาระหรือว่า Groom of the Stool นั่นเองไอ้ตำแหน่งนี้เองเนี่ยนะครับผมเป็นตำแหน่งที่รับใช้กษัตริย์เลยนะเป็นคนล้างก้นกษัตริย์เนี่ยท่านผู้ชมอยากเป็นหรือเปล่าอ่ะหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหมันก็ดูเป็นตำแหน่งที่ไม่น่าจะ work อยู่ดีถูกไหมจะล้างก้นขุนนางชั้นสูงล้างก้นกษัตริย์เองก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ได้แบบ อยากจะเป็นเท่าไหร่อ่ะขอเป็นแบบมหาดเล็กด้านอื่นได้ไหมอ่ะขอเป็นแบบคนคอยช่วยด้านอื่นได้ไหมเป็นคนแบบเป็นเลขาเป็นนู่นเป็นนี่อะไรแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งคนล้างก้นกษัตริย์ของอังกฤษเนี่ยนะครับผมเป็นตำแหน่งที่มีคนแย่งกันเป็นนะคือมันเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นตำแหน่งที่เป็นใบเบิกทางชั้นยอดเยี่ยมเลยทำไมกันนะครับผมเพราะว่าคนล้างก้นเนี่ยแปลว่าเขาก็ต้องใกล้ชิดกับกษัตริย์อยู่ตลอดเวลาถูกไหมกษัตริย์ปวดขี้เมื่อไหร่ก็ต้องพร้อมล้างเมื่อนั้นแหละเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็จะได้อยู่กับกษัตริย์ตลอดเวลาเลยนะครับและไม่ใช่ว่าใครเนี่ยจะมาเป็นก็เป็นได้ด้วยนะต้องเป็นคนชั้นสูงนะถึงจะเป็นได้นะครับผมไม่ใช่ตำแหน่งที่ต่ำต้อยแต่อย่างใดเลยนะเป็นตำแหน่งสูงศักดิ์เลยนะครับแล้วก็คนที่จะมาเป็นตำแหน่งนี้ก็ต้องเป็นลูกชายของพวกขุนนางตระกูลดังๆของชนชั้นสูงต่างๆเนี่ยก็จะส่งมาแย่งตำแหน่งนี้กันนะเพราะว่าอะไรกันหนึ่งเลยตำแหน่งนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าได้อยู่ใกล้กษัตริย์ตลอดเวลาถูกไหมนั่นหมายความว่าเขาเองเนี่ยเขาคนนั้นนะที่เป็นคนล้างก้นกษัตริย์อ่ะก็จะได้รู้ความลับของกษัตริย์เนี่ยมากมายเลยนะครับและเมื่อหมดวาระออกไปแล้วเนี่ยก็จะได้รับประทานยศเป็นอัศวินด้วยนะโอ้โหเป็นอัศวินเพราะอะไรกูล้างตูดมาเว้ยเพื่อน คุ้มสุดๆนะครับผมแค่ล้างก้นก็ได้เป็นอัศวินแล้วนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยด้วยความที่สนิทชิดเชื้อกับกษัตริย์รู้ข้อมูลรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับกษัตริย์มากมายเนี่ยนะครับนอกจากได้เป็นอัศวินแล้วเนี่ยนะครับผมก็ยังได้มี เส้นสายเยอะ connection เยอะเติบโตในหน้าที่การงานเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนั่นเองนะครับซึ่งการเป็นบ่าวอุจจาระเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีคนเดียวนะครับผมอาจจะมีหลายคนเลยก็ได้อย่างพระเจ้าจอร์จที่สามเนี่ยก็ยังมีบ่าวอุจจาระถึงเก้าคนเลยทีเดียวก็ผลัดกันมาล้างตูดและท่านผู้ชมอย่างตัวอย่างสำคัญเลยที่เติบโตในหน้าที่การงานได้ดีมากๆเลยเนี่ยนะครับผมพระเจ้าจอร์จที่สามเนี่ยมีเด็กล้างตูดคนหนึ่งชื่อว่าจอห์นสจวตนะครับผมเขาคนนี้เนี่ยก็มาจากชนชั้นสูงเนาะเป็นท่านเอิร์ลเลยนะครับผมต่อมาเนี่ยได้กลายเป็นนายกของอังกฤษเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอาชีพนี้เนี่ยอย่าบอกว่ามันไม่น่าเป็นมันเป็นอาชีพที่อื้อหือชั้นยอดเป็นอาชีพที่ใครๆเขาก็อยากเป็นกันนะครับคือแบบว่าหน้าที่การงานนี่พุ่งพรวดอะเจริญรุ่งเรืองเลยอะถ้าคุณได้มีหน้าที่ล้างตูดกษัตริย์นะครับผมก็นับได้ว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆในอดีตอาชีพหนึ่งเลยนะครับผมอาชีพนี้เองเนี่ยก็อยู่กับราชสำนักของอังกฤษเนี่ยยาวนานมากกว่าสี่ร้อยปีนะครับผมก่อนที่จะถูกยกเลิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง โดยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ดนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของอาชีพที่อาจจะฟังดูไม่น่าอภิรมย์ใจเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอาชีพมือทองเลยมือล้างตูดเนี่ยโอ้โห ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสุดๆไปเลยนะครับผมท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้กันละกันนะนี่ก็เป็นความรู้ทั่วไปในวันนี้นะที่เราคิดว่าน่าสนใจดีก็เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ